พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปิดนิทรรศการศิลปะ Weaving Our Story สานสัมพันธ์ทางการทูตสหรัฐอเมริกาไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายโรเบิร์ต เอฟ โกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนางสาวเกวนโดลิน เจคาร์โน รองหัวหน้าสำนักงานสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายของขวัญ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทอดพระเนตรวิดีทัศน์สารคดีสั้น Weaving Our Story สานสัมพันธ์ทางการทูตสหรัฐอเมริกาไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี โอกาสนี้ทรงเปิดนิทรรศการ Weaving Our Story สานสัมพันธ์ทางการทูตสหรัฐอเมริกาไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เป็นงานแสดงศิลปะเพื่อสะท้อนความสัมพันธ์อันดี ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ในโอกาสสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการซึ่งแบ่งเป็นสี่ชุดได้แก่ ผืนผ้าแห่งความสัมพันธ์สหรัฐอเมริกาและไทย การร่วมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในสหรัฐอเมริกา และการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของนักเรียนและนักศึกษาในไทย การเดินทางของศิลปินเก็บเกี่ยวประสบการณ์และแรงบันดาลใจจากชุมชนผ้าทอและผ้าพื้นเมืองทั่วประเทศไทย และการสร้างสรรค์งานศิลปะจัดวาง Time Owes Us Remembrance กาลเวลาคืนค่าหวนรำลึก โดยนางสาวอแมนดา พึ่งโพธิปักขิยา ศิลปินชาวอเมริกันเชื้อสายไทย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากความงดงามของงานศิลปะบนผืนผ้าไทย จากพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถผนวกกับความประทับใจในพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ผ้าไทย และแรงบันดาลใจจากการลงพื้นที่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างผลงานศิลปะกับศิลปินพื้นบ้านใน สี่สิบสอง ชุมชนทั่วประเทศ ถ่ายทอดเป็นผลงานศิลปะการทอผ้าอย่างไทย ที่มีความประณีตและซับซ้อน เปรียบเสมือนสายสัมพันธ์ ระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของค่านิยมร่วมกันและมีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน และจะสืบต่อไปยังอนาคต ดังเช่น สายสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกา ที่มีสัมพันธไมตรีแน่นแฟ้นยาวนาน ประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก โดยชาวอเมริกันคนแรกที่เดินทางเยือนประเทศไทยคือกัปตันสตีเฟนวิลเลียมพ่อค้าจากรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งล่องเรือเปอร์เซียมาเทียบท่าที่แม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการลงนามในสนธิสัญญาไมตรีและพาณิชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าและประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันประธานาธิบดีคนที่เจ็ดของสหรัฐอเมริกานับเป็นสนธิสัญญาฉบับแรกที่สหรัฐอเมริกาลงนามเป็นคู่สัญญากับประเทศในทวีปเอเชีย นับจากนั้นประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาได้เริ่มถักทอสายสัมพันธ์จนมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีโดยทั้งสองประเทศต่างมุ่งหวังที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมทั้งมีความก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองผ่านการประสานความร่วมมือในมิติต่างๆทางด้านสาธารณสุขการค้าการลงทุนความมั่นคงทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมการศึกษาและด้านอื่นๆที่มีส่วนช่วยกระชับความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศตลอด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี และสะท้อนถึงสัมพันธไมตรีอันยาวนานรวมถึงมิตรภาพและความใกล้ชิดทั้งในระดับผู้นำและระดับประชาชนตลอดจนความตั้งใจของทุกฝ่ายที่จะส่งเสริมมิตรภาพนี้ให้ยั่งยืนสืบไป โดยนิทรรศการจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด